ไปไหนไหนใครก็ถามนายกคนที่สามสิบเป็นใครเอ่ย
อ่าถ้าเรารู้ก็ดีนะ
<laughs> ผมว่าฮะ
คือ รายชื่อนายกรัฐมนตรี มันไม่พ้นเนี่ย
อ่ะไม่เกินสามคน
ไอ้คนนี้เลยเหรอ
ไม่พ้นเนี่ย
เขาเอ้ยเอ้ยถามก่อนเขาบอกโอกาสคนนอกได้ไหมสองเจ็ดสองปลดคุณเจคนเจ
อ๋อคือ ถ้าถ้าถ้าโอกาสถามมีไหมรัฐธรรมนูญเปิดช่องให้
ใช่
เปิดช่องให้
แต่สถานการณ์สถานการณ์นี้เป็นได้ไหม
แต่วันนี้ คงไม่ได้
ไม่ได้เลยสถานการณ์ไม่ได้
อ่า ถ้านายกเป็นคนนอกและนายกยืนข้างพี่โอเนี่ยผมว่าท้องถนนเดือด
เออ
ทำไมเป็นเช่นนั้นคุณรู้ไหมเพราะผลการเลือกตั้ง
อ่า มันออกมาแล้ว
มันออกมาแล้วว่าประชาชนคิด
ไม่ได้นะ
มันไม่ได้แล้ว
เห็นอย่างไร
เพราะฉะนั้นก็มีแนวโน้มอย่างที่พี่โอพี่ช้างว่านะครับก็จะลุ้นอยู่ในสี่ท่านนี้แหละ
ครับคือ
ตัวเต็งตัวเต็งอันดับหนึ่งตอนนี้อยู่ที่นี่ก่อน
อ่าแน่นอนนะเพราะว่าชนะอันดับหนึ่ง
คุณพิธา
อืม
อันดับสองเป็นสองคนนั้นนะเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
อ่า
แล้วคุณคุณลุง
คือมัน
ลุงว่ามา
มันไม่ได้จริงๆนะผมบอกเลยนะ
อันอันดับนี้รออย่างเดียว
อ่า
เหรอ
รอ
เออ
รอและรอ
คือ
เอาอย่างนี้
อืม
ครับ
ในมติประชาชนเนี่ยในห้าร้อยสสเนี่ยนะ
ครับ
อืม
อ่าห้าร้อยสสเนี่ยเป็นของสองพรรคนี้เนี่ยเสียสองร้อยเก้าสิบสองเสียง
ถูกต้อง
เออแล้วคุณจะไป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 เอาทางอื่นยังไง
เออก็เขาตอนนี้
เออไม่รู้
มันไม่มีปัจจัย
ลุง ลุงโอลุงข้างๆลุงโออ่ะไปหวังว่าจะเอาสว
อ่า
เออสบอุ้มไปก่อนเสียงข้างน้อยไปก่อน
มีมีคน นี่มีคนพยายามเป่าหูลุงป้อม
อ่า
ครับ
เอางี้ว่าเป่าหูลุงตู่ว่ามีโอกาสที่จะเป็นรัฐบาล
โอ้ เอ้ยผมฟังเสียงลุงตู่นะวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
อยู่ได้อีก อ่า
ลุง
เหมือนลุงตู่ยอม
ลุงตู่
ยอม
แล้ว
ลุงตู่ถอย
แล้ว
ไม่ไม่
แล้วลุงตู่
ยอมแล้ว
ไม่นั่นแล้วแต่ลุงป้อมเนี่ยชักเคลิ้ม
ลุงตู่เพราะนั้น เพราะนั้นมันดูที่ว่าโอกาสของลุงป้อมมีไหม
อ่า